เออ
แม่ลูกนี่มาทำอะไร
มานัดหาผู้บ่าว
อ่าตัว
นามานาไม่ต้องลงไม่ต้องลงนั่งอยู่นี่แหละรอนี่แหละ
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ หน้าโรงงานกล้อง
ไม่ต้องลงนะขยับเข้ามาค่ะแม่
หน้าโรงงานกล้อง นิคอนมาแม่เขาเอิญ มารออ้นน้อยนัดกับอ้นน้อยไว้ อันนี้คือโรงเรียนน้องลุงใช่ไหม อันนี้คือโรงเรียนน้องลุงครับนักเรียนนักศึกษาเต็มเลยพี่น้องเลย นักศึกษามาฟิงแดดพี่น้องครับ อืม
นักเรียนบ่แม่นนักศึกษา
เออนักเรียน
เขาไม่ยังไม่ได้เรียนมหาลัยอันนี้เรียนแค่มต้น
เออ เขาก็เลยมานั่งเล่นฟิงแดด
ใช่เอ้ยน้องยังเรียนและยังน้อย อย่ามาอ่อยให้เพ้อใจ ยังขอเงินพ่อแม่ใส่บ่ทันใดใบรับรอง
รอกันพี่น้อง
ใจน้อง
เบิ่งพี่น้องเด็กน้อยเขาก็มวนเขาเนาะ
ฝากแม่ไว้กับพ่อ
เปิด
ยังติดล้อวิชามอน
เขานั่งอ่ะ
ฉันสิบอกว่าฮักน้องไปถามพ่อเบิ่งก่อนเด้อ
นั่งฟิงแดดว่าแล้วนะยืนฟิงแดดพี่น้อง สาวๆ เอาพี่น้อง วันนี้สาววันพามาพี่น้องมาเก็บผักกระแยงวันนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งผักกระแยง ว้าวอุดมสมบูรณ์อีหลีเนาะ
อย่าลงจากรถ
คนลูกข่อย อ่าอยู่บวกข้วยกับบ่ได้อึดผักกระแยงนะ
เราจะเก็บเอาหมองงามๆนี่
ไหนงามหมดคุหม่อง
ช่วยจะไปแกงหน่อไม้
อืม ลองดูพี่น้อง
อันนี้ค่ะโบแม่นได้นี่ค่ะ
อันว่าแม่นน่ะ
นี่ตรงนี้
แม่น
อันนี้บ่ แม่นเหรอเนาะ
อืม พี่แม่อุ้มเพียงคักเลย
บ่ได้อุ้มจะเฮ็ดอะไรขี้ตมอือจะเอาเพียงอยู่หั่น
อืม
เก็บไปก่อนพี่น้องเอาไปกินนะเถอะ บ่เผ็ดแล้วต้มปูต้มปลา
หอมค่ะอีหลี
เอาไปล่างใส่ขู่ของไว้
ของลูกข่อย
เอาไปแช่ใส่ขู่ไว้เนาะ
อยู่นั่นแหละไม่ต้องมาพุ่นเด็กหน่อยเหรอพุ่นเด็กอย่างมันใส่พุ่น
แล้วอันนี้มัน
พุ่นเห็นบ่พุ่นพี่น้อง
โอ้ยมันก็แม่นเนาะ รออยู่ตรงนั้น
ระวังตกตมเด้อ
รออยู่ตรงนั้น
ใส่ถุงเท้าระวังตกตม
รออยู่ตรงนั้นนะ เก็บเนียน เชื่อเขาต้มปูต้มปลา
อืม
พอเห็นขอกระเก็บอ้าวพี่น้องพาพี่น้องหาเก็บผักไข่แห้ง
โอ้ยหอมไหมโอ้ยแม่ย่างไปทางนั้นคักเลย พุ่นย่างอ้อมไปทางพุ่นไป พี่แม่มานั่งพี่ พุ่นเจ้าย่างไปพุ่นเจ้า ก็ตากล้องตรงมาทางหน้าพี่น้องยังเห็นชัด
พ่อ
อืม
แม่นบัดนี่ตัวเป็นดอกก็มี
อืม
นี่เอาตัวเป็นดอกนะมันยังหอม
อืม
นี่
ระวังจะตกตม เออเจ็บอะไรมันจะมาตกตม
เขาจะได้ตัวเป็นดอกค่ะ
เอาเป็นดอก
ผักขะแยงกันใหม่ๆสดๆ
อืม
ถ้าเธอได้ปลาขอดไปอู้ให้พ่อเพชร
เนี่ย
พ่อใหญ่เพชรกิน เอาแบบเป็น อ้า
อืมแต่ว่า
อ้า เมียง น้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อย่าไปใกล้มันเผื่อมันเป็นแมงงอด
มันคือเป็นเหลวๆแถวนี้
เออมันเป็นอมน้ำเด้ระวังเจ้าตก
นี่นี่พออยากได้มั้ง
อืม เออแต่สวรรค์ สวรรค์ข้างอีดีพี่น้อง หอมครับว่ามัน
ชุด
สุดยอดนี่นะความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง พอยัง
แมนบ้านน้อยสีแถวนี่
อืม นะ เดี๋ยวพ่อไปถ่ายคลิปแม่ก่อน นั่งนี่ละ มันว่าหนาวพี่น้องตากแดดเล่น
มันก็หนาวดอกตากแดดมันก็
อืม อืม
ลากไว้เห็ดไว้แกงน้ำไหม้น้ำมัน
อืม
ตากแดดคือพี่น้องว่านะไม่ต้องตากแดดนะได้กินแต่นี่ห้าปีอันพุ่นละ
อืม ปีหน้าพุ่นละ
เอาไปตากแดดมันแห้งเพราะว่า
อืม
บ้านเฮามันบ่อึดผักขะแยง
อืม
อืมอยู่ประเทศลาวนะ
กางเกงก็แตกดูจังหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าก็บ่เห็นดอก
ก็เดินไป
เกงเจ้า
บ่ได้แตกเลย
แตก
บ่แต่ว่ามันมันบ่ได้ซอดถึงข้างในมันนะเข้าใจบ่มันก็ขาดอยู่หัก
เออ เออ
<laughs> แค่จะได้เออ
เออ
มันบ่แม่นว่ามันแตกถูกไปเห็นกางเกงในมันมัน
เออมันเป็นอะไรมันมีสองชั้น
มันบ่ได้แม่นกางเกงในเด้นี่ค่ะ
เออ
เออเข้าใจไว้ด้วยกางเกงในฉันสีชมพูนะฉันใส่นะ
เออ ต้องให้เห็นหัวก่อนเนี่ยครับพี่เชี่ย ไหนไหนสิเอาเห็นแต่หัวมัน เดี๋ยว
สีชมพูนี่
เดี๋ยวคนจะว่าโกหกเออเมียนเมียนเมียน
มันไม่ใช่สีดำ
อย่าให้พี่น้องดูใกล้นี่มัน
ฉันไม่มีกางเกงในสีดำเสื้อในสีดำสีแดงฉันไม่เอานะ ฉันใส่สีขาวสีชมพู เป็นคนชอบสีชมพูแล้วก็สีขาว
เป็นผักตามธรรมชาติที่หอมที่สุดนะแม่เนาะ
ใช่ ไปพ่อแล้วพ่อ
ไป เอาโชว์กัน
โอ้ย
มาแล้วคนที่ปัญหา คนน้อยครับอ๋อเต้าพี่น้องเลยเอาเอา มันล่ม มาถาน้องอยู่หนาโรงงานกองพี่น้องเลย ที่ข้านไปพุ่นพี่น้องมันก็ไก่เติบอยู่เลย เออ เออ
ไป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 
เอาบาท
ข่าวตะแลก
อืม ไปตลาด เอาเต้า แหละพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่ละเป็นตะยานพี่น้องเลย นี่ละอันคอยว่าเป็นตะยาน มานะมานะมานะ มอนมอน <laughs> เอาพี่น้อง วันนี้พากันมา ซื้อของเขาเฮียนหน่อยผู้ข่อยต่อ หลังจากไปเก็บผักกระแยง สาวมนต์สิมาเบิ่งพวกซ้ำพวก ใส่กิ๊กใส่แก๊กจังซี่นะพี่น้อง
ใบเท่าไรนะคะ เออเอาใบหนึ่ง
เก้าพัน
เออใบเดียวพอแล้วก็เอา ตะกร้ากลมๆหนึ่ง เอา
เอาพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่ค้าขายให้ก่อน
ก็เอาไปนั่งไปหนึ่ง
โอ้เพิ่นสิเอาอันยุ่งไต่นำ ไอ้ล่ะอย่าไปเคียงเย่เพิ่น
ไปงุมสวยงุมบ่วง
เอา <laughs> ศาสตร์มันก็มีศาสตร์แบบเป็นมันก็มีพี่น้อง
มามาแม่สิเบิ่งมีดนะ ไป
ผงชูรสมีแล้วบ่
โอ้ยคนซื้อมาแล้ว
<laughs>
สอง
หืมมันยังวะเนี่ย ก็ได้ปุกอันนี้นะพี่น้องได้ปุกอันนี้ไหม มันไปใส่แป้งนัว
เออใส่กระแดกแป้งนัวแป้งนัวปลาแดกแป้งนัว
อืม งานนะ
ได้แล้วเป็นแนวไป
ได้นี่บ่
แนวไปงุมสวยงุมจอ
หมดเท่าไหร่อันเนี้ย
แสนปลาย
แสนไป
ประมาณสองร้อย
ประมาณสองร้อยเออโอเคพี่น้องประมาณสองร้อยบาท หลังจากเก็บผักกระแยงมา เออ
จะเก็บผักขะแยง
ไว้พี่น้องต่อบัดที่นี่ ออกจากตลาดแล้ว
แนม
ตอนมาก็มีแต่เสียผ้าเนาะ
หน่อยแน่ๆมาน่าใส่ไม่ได้
ไอ้ว่าซื้อว่าอันนี้วันนี้
บ่นะ
<laughs> ไม่ว่าเอาอันนี้ถ้าเข้าไปตลาดพี่น้อง
สักยาวข่อยได้
เสื้อเสื้อแขนยาวจะได้เสื้อแขนยาวมาเลยพี่น้อง
คุณแทน
งอมเด้อเสื้อแขนยาว
โอ้มันแบบเป็นแนวนี้มันก็จะบ่แม่นมักแต่เนาะ
อืมอืมพี่น้องอย่าไปเลยลูกเด้อ
โอ้บ่มักบ่มักแข็งแรง
เอา เอา พี่น้อง โอ้สวยเด้
โตเท่าไรน่ะ
งาม
อุ่นได้
อืม ห้าร้อยห้าสิบห้านี่มันเงินบาทใช่ไหมน้อง
บ่ฮู้นะ มันก็ประมาณรุ่นนั่นแหละราคานั่นแหละ
โอ้ยเอาเอาบาทนี่
มา แม่ได้เสื้อใหม่แล้วนะ
อืม ตัวเท่าไหร่
ซื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองร้อยห้าสิบบาท
เออ
แล้ว
เออ
คืออะไรมีอยู่ตัวเดียวอะนะ
อันนี้ก็ได้ขนม
มีหมกกับหลายตัวดอกไปเอามา
อืมโอ้ยบ่ได้ขึ้นว่าสิหนาวไว้บัดนี้
ก็ปานเด็กน้อยผู้ขี่อนนท์เฒ่าอยากตาย
เอ้ามันเป็นเสียใส่อุ่นใส่หยัง อย่าสบายเจ้าของเฒ่ามันบ่ดี ต้องว่าเราแข็งแรงสุขภาพดียังหนุ่มยังสาว
ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีม
<laughs>
เป็นอายุขึ้นไปหากะได้ บ่ต้องอายแม่นบ่วะลองกับคืออ้าวพี่น้องบัดนี้กันนี่เด้ก็ได้เนี่ย
บ่ บ่ต้องตุ้ยแล้วไปเกิดใหม่
อ่า นี่ข่อยไปซื้ออันนี้มานี่ อ่ะแป้งที่พันข่อยได้นี่ แป๊บมันมาหุ้งเขาข่อยยางข่อย ก็ได้อันนี้ นี่ข่อยก็บ่ไว้ใส่ปลาแดกอันนี้แล้วข่อยจะไปซื้อปลาแดกเอาใส่แป้งนัวนี่ค่ะ ใส่เกลือนี่ค่ะ เออแนวล้างถ้วยข่อย ก็ได้มีดได้แนวคีบนี่ อันนี้ก็อันแนวอันใส่อันนี้ ใส่จอกนี่ ได้ได้มันอยู่ทางไหน อันโอ้ย มันมีจักหน่วยมันคือเห็นหน่วยเดียว ใส่สากกระเบือก็ได้นี่ใส่โลดนี่ ใส่โลดนี่ เอา นี่ มันจัง ดูมีสง่าราศีเนี่ย อ่า เนี่ย ไอ้นี่ กระมังมันก็จะลงไปไว้ข้างล่าง กระมังเนี่ยเอาไว้ข้างล่างล้างถ้วยล้างจานข้างล่าง เพราะมันติดเดียวของข่อยบอกแค่นั้น
เราเสียดอก อันนี้ก็เพิ่นล้อมรั้วอย่างดีอะ
แต่ว่าอยู่ล่างขี้หลักไม่ลายพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ต้องระมัดระวังเลย
ใช่
ไอ้นี่อ้าวฟิวเลย
เกี่ยวแล้วจังว่าเก็บเข้าขนาดที่มัน
เป็นตะยาน
โอ้ยอยากทดลองด้วยการซอยจุเลยเนาะ เนี่ย <laughs> รุนแรงนะมันจะรุนแรง
ไม่มีหน่อย
อืม
มันไม่แรง
เดี๋ยว YouTube จะมองว่า รุนแรง
ดูนี่ก่อนต้องเอาไปล่างก่อน
ก่อนพี่พ้อยครับอันนั้นมา